สัปดาห์นี้ได้เจอคู่บุญนะ ดวงความรักโดดเด่นมากๆ เป็นไปได้เหลือเกินว่า 7 วันนี้คุณอาจจะได้เจอคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาส คู่บุญ คู่บารมีนะ คู่ที่หนุนดวงชะตา คู่ที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตให้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนะ หรือว่าเสริมดวงกันทำให้ชีวิตก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะ หากเป็นเรื่องของการงานธุรกิจอะไรต่างๆ คุณก็อาจจะมี partner หรือหุ้นส่วนที่ดีที่ส่งเสริมดวงชะตากันให้ปังปุริเย่วาตานาเบ้ไอโกะหรือว่ามีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดัง แล้วก็ประสบความสำเร็จต้องบอกเลย 7 วันนี้หรือสัปดาห์นี้ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เจอคู่ที่ดีกัลยาณมิตรดีนะ ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็เป็น partner ที่ร่วมกันส่งเสริมดวงชะตากันให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ก้าวหน้า ถ้าเป็นคู่ชีวิตก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่ฟ้าส่งมาให้นะ มีโอกาสได้เจอคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่พรหมลิขิตบันดาลชักพาโดนให้มาพบกันทันใดทำให้มีชีวิตที่สดใส ผลักดันสนับสนุนอุดหนุนช่วยเหลือกัน ดึงดวงชะตากันสู่จุดที่สูงสุด และก็มีโอกาสว่าจะได้พบรักที่นำพาความสุขความเจริญเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณนั่นเอง